เป็นการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะฮะอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับเรียกว่า ROI ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% อ่ะผมได้เขาเรียกว่ามีโอกาสในการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ดีแบบนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับเป็นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของผมนะครับซึ่งนะเป็นการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะฮะอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับเรียกว่า ROI ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% อ่ะผมได้ เขาเรียกว่ามีโอกาสในการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ดีแบบนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะแต่ก่อนจะเล่าให้ฟังเนี่ยต้องบอกว่าขอแนะนำตัวเองก่อนละกันนะครับหลายๆคนที่ ยังไม่เคยติดตามผมนะเพิ่งเปิดเจอนะครับต้องบอกว่า ผมทำอาชีพผมคือเป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินและกฎหมายนะครับเรามีหน้าที่ในการแก้หนี้ให้กับลูกค้านะครับโดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับที่เป็นธุรกิจ SME เป็นหลักนะครับวงเงินก็น่าจะหลากหลาย10ล้านอัพนะถ้าวงเงินไม่กี่ล้านเนี่ยมาจ้างไม่คุ้มนะแต่ใช้บริการ consult ทางโทรศัพท์กับผมได้นะครับคุยทางโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับค่าบริการ 3,500 บาทนะครับคุยได้ตลอดชีพนะฮะแต่ถ้าใครจะว่าจ้างบริษัทไปที่ปรึกษาการเงินให้ไปแก้หนี้ให้ไปเจรจาหนี้ให้ผมมีทีมงานพร้อมนะครับทีมงานการเงินแล้วก็ทีมงานกฎหมายพร้อมสรรพนะครับอ่ะโอเคสิ่งที่จะเล่าให้ฟังวันนี้คือมันก็มาจากธุรกิจที่ปรึกษาการเงินของผมนั่นแหละนะผม มีทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ในลักษณะบ้านเนี่ยนะครับตอนนี้ที่ได้ ROI อยู่ที่ 10% เนี่ยของเงินที่ลงทุนไปเนี่ยนะ 10% ต่อปีเนี่ยถือว่าเป็นอัตราการผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงมากนะครับในยุคนี้นะผมได้ทรัพย์แบบนี้มาได้ยังไง เดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังเคสหนึ่งนะครับทรัพย์ประเภทนี้ที่ผมได้มาเนี่ยคนทั่วไปอ่ะไม่ได้มาง่ายๆแบบผมหรอกนะแต่ที่ผมบอกว่าผมได้มาเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับผมไม่จำเป็นต้องเดินหาบ้านนะอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเอ้ยหลังไหนจะโดนยึดหลังไหนจะไปรู้ได้ไงไม่มีใครบอกอยู่แล้วนะครับหรือผมไม่จำเป็นต้องไปประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีนะครับเหมือนจะที่หลายๆคนนะไปเรียนนะไปเรียนหนังสือไปเรียนอบรมคอร์สว่าเอ้ยวิธีการประมูลทรัพย์ต้องไปดูบ้านอะไรยังไงนะผมไม่ต้องไปประมูลทรัพย์ ผมไม่ต้องมีวิธีการดูบ้านอะไรเลยไม่ต้องดูหลังโฉนดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ที่มาเข้ามาหาผมเนี่ยเป็นพอร์ตที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ยเป็นทรัพย์ที่อยู่ในมือทรัพย์ที่เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันกับธนาคารอยู่แล้วนะครับแล้วธนาคารคือเจ้าหนี้ของลูกค้าผมนะลูกค้ามาจ้างผมไปเจรจาหนี้ให้นะผมก็ไปเจรจาหนี้ให้เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรฮะหลายๆครั้งที่หลายๆคนที่เราไปกู้เงินธนาคารนะธนาคารมันเช็คละเอียดยิบนะจะไปกู้เงินมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยมันก็ต้องมีบริษัทประเมินเช็คระวงระวางอะไรเรียบร้อยหมดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาเช็คตรงนี้เลยนะธนาคารเขาเช็คให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปประมูลทรัพย์นะครับนะไม่ต้องไปนั่งกดราคาให้เสียความรู้สึกกันเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะได้ของแบบนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับต้องบอกว่าเคสเนี้ยนะมันเกิดจากนี้ลูกค้าเนี่ยนะครับก็เป็นหนี้ธนาคารแห่งหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็ มาให้เราเจรจาแก้ไขหนี้ให้นะครับอ่ะเราก็รับงานมานะก็เจรจาแก้ไขหนี้อะไรให้ลูกค้าดูแลกันอยู่สักพักหนึ่งก็สุดท้ายเนี่ย ธนาคารก็มีข้อเสนอที่ค่อนข้างดีนะกลับมาหาลูกค้าและทีมงานผมว่า มีตัวเลขหนึ่งที่พร้อมจะให้ตัดจบ นะปิดจบ เอาไหมนะเราก็ถามลูกค้าเอาไหมพี่นะลูกค้า เป็นตัวเลขที่เร้าใจมากเลยคุณอูแต่ว่าพี่ไม่มีตังค์ <laughs> อ่ะโอเคพี่งั้นผมช่วยพี่เอาไหม นะครับเราก็นะมีโอกาสแล้วสินะเราก็ช่วยเขาเรา win-win ทั้งสองฝ่ายเอาง่ายๆคือลูกค้าก็ win-win ก็คือพูดง่ายก็คือตัดหนี้กันในราคาค่อนข้างเร้าใจนะผมไม่บอกแล้วกันนะไม่บอกด้วยว่าแบงค์ไหนนะครับเราก็จริงๆเนี่ยบริษัทผมเป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ยเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังหรอกนะครับแต่ว่าเรามีเงินอยู่นะแต่ว่าเงินที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินของลูกค้าเงินของลุงป้าน้าอานะครับเงินของผู้ที่ร่วมทำธุรกิจกับ Antonio นะครับไว้วางใจ Antonio นะครับก็มีเงินอยู่กองนึงนะใช้คำว่ากองนึงแล้วกันนะแล้วก็เอาเงินกองเนี้ยนะครับเอาไปแบ่งออกมานิดนึงนะมาตัดหนี้ให้ลูกค้าตัดหนี้ให้เลยนะตัดหนี้ให้เสร็จก็บอกว่าอ่ะพี่เราประหยัดหนี้ให้ลูกค้าไปได้เยอะเลยลูกค้า happy นะเป็นหนี้อยู่จำนวนนึงอ่ะตัดหนี้ปุ๊บนะเหลือแค่นิดเดียวนะหลักทรัพย์ก็เอามาจำนองกับผมนะลูกค้าก็ไปวิ่งขายสิ พี่ไปวิ่งขายสิจากหนี้ที่พี่เป็นอยู่เขา haircut ให้ขนาดนี้โหโคตร happy นะพี่วิ่งขายได้เหลือเงินส่วนต่างเอามาคืนผมนะขายได้เหลือเงินส่วนต่างจากที่พี่เป็นหนี้เขาอ่ะกำลังจะถูกฟ้องอยู่แล้วอ่ะกำลังจะต้องไปทำยอมที่ศาลอยู่แล้วอ่ะกลับกลายเป็นว่าขายแล้วเอาเงินไปใช้คืนผมนะเหลือเงินส่วนต่าง happy จากเป็นหนี้อ่ะนะไปทำกรรมวิธีแบบนั้นก็ได้หรือระหว่างทางเนี่ยนะที่มาเอาเงินจากผมไปตัดหนี้ออกมาก่อนก็คือเอาง่ายก็เป็นหนี้ผมอะนะระหว่างทางเนี่ยนะเดี๋ยวผมทำเรื่องให้นะพี่ไปหานอมินีมานะครับไปหาวัตถุดิบมาว่าพี่จะปั้นใครเพื่อไปกู้เงินตัดออกไป ไม่มีปัญหาผมทำให้ได้เพราะว่าทีมงานผมมีพร้อมอะครับมี คือเอาง่ายๆบริษัทเราอะเป็นที่ปรึกษาการเงินและกฎหมายเนี่ยคนที่จะทำแก้หนี้ได้เนี่ยนะจะต้องผ่านงานสินเชื่อมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีทีมงานสินเชื่ออยู่ที่ออฟฟิศผมอยู่แล้วก็ให้ทีมงานช่วยดูว่าพี่เขาจะเอาคนเนี้ยมากู้เพื่อตัดหนี้มาคืนเราอะนะก็วิ่งไปวิ่งเรื่องกู้ปรากฏว่าเฮ้ย ทีมงานบอกพี่เคสนี้ไม่น่าจะง่ายเพราะว่าบุคลากรหรือวัตถุดิบที่เขาให้มาเนี่ย ไม่น่าจะกู้ผ่านนะแล้วก็ต้องบอกลูกค้าว่าไม่น่าจะกู้ผ่านพี่นะสุดท้ายลูกค้าก็ครบสัญญา ที่ต้องคืนเงินเรานะลูกค้าก็บอกว่า เอางี้ยกบ้านให้คุณอูไปเลย <laughs> นะโอเคพี่นะแต่ว่าผมให้พี่เช่าบ้านอยู่นะ แต่ว่าค่าเช่าต้องก็มาเซตตัวเลขค่าเช่ากันตัวเลขค่าเช่าก็คือผลตอบแทนที่ผมบอกไงว่า ประมาณ 10% ต่อปีนะครับและในสัญญาเช่าเนี่ยนะครับเราก็ทำสัญญาเช่าระยะสั้นมากนะครับผมจำไม่ผิดนะ น่าจะทุก6เดือนนะเราไม่ให้ทำสัญญาเช่ายาว6เดือนระหว่างเนี้ย พี่หรือลูกค้าผมเนี่ยก็ไปหาบุคลากรหรือวัตถุดิบใหม่ๆมาเพื่อที่จะมาทำกู้ซื้อตัดออกไปนะเดี๋ยวพวกผมดูให้ด้วยนะแต่ว่าหาวัตถุดิบมานิดนึงเหมือนพวกผมเป็นเชฟอะนะพี่มีวัตถุดิบนิดนึงแล้วกันให้ผมผัดอะไรให้กินนะบอกมาจะเอารสแบบไหนเดี๋ยวทำให้ได้แต่ต้องมีวัตถุดิบให้ผมผมไม่ต้องไปหาวัตถุดิบมาอีกนะเขาไปหาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาเพื่อที่มาทำเรื่องกู้ตัดออกไปนะครับระหว่างนี้ก็จ่ายค่าเช่ามานะแล้วก็ happy นะผลตอบแทนก็ 10% นะเพราะมันชื่อมันเป็นชื่อของผมแล้วไง ถ้าเป็น เขามาตัดคืนไปไม่ได้นะผมก็ได้ 10% ก็ happy นะ 10% ได้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับที่ก็ขึ้นเอาขึ้นเอาบ้านก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะถึงแม้เศรษฐกิจจะไม่ดียังไงก็ตามผมยังเชื่อมั่นว่าอสังหาริมทรัพย์ยังไงก็ต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เขาเรียกว่ามันเสถียรที่สุดละนะครับแต่ว่ามันสภาพคล่องมันต่ำแต่มันเสถียรนะครับมันเสถียรแต่ว่าหลายๆคนที่ฟังผมในช่อง YouTube เนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะตกลงช่องนี้มันยังไงวะตกลงมึงเชียร์อสังหาหรือไม่เชียร์นะต้องบอกอย่างนี้ครับอสังหามันดีครับแต่ว่าคุณต้องลงทุนแบบไม่บ้าบอคอแตกอย่างผมอะอย่างบ้านหลังเนี้ยให้ผมไปซื้อในราคาตลาดเพื่อมาปล่อยเช่าผมก็ไม่เอานะเพราะว่ามันไม่ได้ discount ไง แต่อย่างเงี้ยมันได้มาด้วยการที่ไม่ต้อง ไปต่อราคาไม่ต้องไปทำให้เสียความรู้สึก นะแต่ได้มาด้วยความรู้สึกว่าเราไปช่วยเขาด้วยซ้ำ นะแล้วเราก็ไม่ได้พี่อยู่ไปไม่มีปัญหาแต่พี่จ่ายค่าเช่าผมมาเพราะว่าไม่งั้นผมเอาเงินมาตัดให้พี่ทำไมไม่มีผลตอบแทนให้ผมนะพี่อยู่ไปนะระหว่างนี้ก็หาคนมาทำเรื่องกู้แล้วเดี๋ยวผมช่วยดูเรื่องกู้ให้ด้วยนะครับเพราะนั้นต้องบอกว่าวินด้วยกันทั้งสองฝ่ายสุดท้ายสมมติว่าถ้าเกิดเขาหาคนมาทำเรื่องกู้ตัดออกไปไม่ได้จริงๆนะก็คงต้องขายนะและถ้าเกิดขายเนี่ยเขาขายได้อยู่แล้วทุกวันนี้ เขาขายแบบถูกกว่าราคาตลาดอ่ะสัก 10% 20% อ่ะขายได้อยู่แล้วแล้วเอาเงินมาใช้หนี้คืนผมเขาก็เหลือเงินเยอะพอสมควรนะแต่เขายังไม่อยากขายเพราะเขายังพยายามที่จะรักษาบ้านไว้ก่อนนะครับเราก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราก็ได้ผลตอบแทน 10% ต่อปีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยมันมาจากที่ผมไปช่วยลูกค้านะมันมาจาก ผมไม่ต้องไปประมูลทรัพย์ไม่ต้องไปตะเวนหาทรัพย์นะ คือในทางกลับกันถ้าเกิดเคสเนี้ยจะให้ผมช่วยเนี่ยนะตัดหนี้ออกมาอย่างเงี้ยนะแต่ว่าทรัพย์มันไม่โอเคอ่ะผมก็ไม่เอาไงผมก็ไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้ถูกไหม แต่ทุกทรัพย์นะครับของอสังหาริมทรัพย์ต้องบอกแบบนี้ทุกทรัพย์มันโอเคหมดแหละมันอยู่ที่ราคานะทรัพย์นี้ทำเลไม่ดี แต่ถ้าราคามันได้อ่ะมันก็เหมาะสมกับทำเลและราคานั้นๆนึกภาพออกไหมถ้าทำเลมันดีมันก็ต้องราคาสูงเรื่องปกติถ้าทำเลกลางๆและได้ทรัพย์มาแบบต่ำๆยิ่งดีใหญ่นะครับนี่คือธุรกิจของผมนะครับบริษัทที่ปรึกษาการเงินและกฎหมายนะเราก็มีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะทำกำไรให้เราได้อีกหนึ่งธุรกิจนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับยังไงมันก็ยังเป็นอสังหาริมทรัพย์ ใช่หลายคนบอกจะพูดทำไม อ่ะโอเคนะก็คืออย่างนี้อสังหาริมทรัพย์มันเป็นทรัพย์ที่มันมีความเสถียรนะครับแล้วก็โดยเทรนด์ของมันน่ะยังไงมันก็ขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยอยู่วงการนี้มาเป็น10 ปีลูกค้าผมที่เป็นลูกหนี้แบงก์นะที่รอดมาได้ทุกรายรอดมาจากอสังหาริมทรัพย์ที่ตัวเองถืออยู่นั่นแหละคุณนึกภาพออกไหมเขามีที่อยู่แปลงหนึ่งหรือมีโรงงานเอาที่ดินหรือโรงงานเนี่ยไปกู้เงินธนาคารแล้วก็ทำธุรกิจไปเรื่อยผ่านไป10ปี20ปีที่ดินมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆธุรกิจก็ขยายตัวนะครับและสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้วงเงินเพิ่มขึ้นจากธนาคารแต่สุดท้ายท้ายสุดถ้าเขา worst case เขาแย่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมัน cover ภาระหนี้อยู่นะครับคุณจะตีทรัพย์ชำระหนี้ก็ได้ นะหรือคุณจะขายก็ได้นะอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่าสุดท้ายต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ยังไงก็เป็นทรัพย์ที่ผมแนะนำให้ลงทุนอยู่ดีแต่ผมมักจะไม่แนะนำให้หลายๆคนทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่าลืมนะมันไม่เหมือนกันนะคุณทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คือไปสร้างบ้านขายผมไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่เหมาะกับรายย่อยธุรกิจนี้มันไม่เหมาะกับรายย่อยและมันไม่เหมาะกับคนไม่มีตังค์ นะครับแต่ผมไม่ได้ทำอสังหานะแต่ผมลงทุนอสังหาจากโอกาสที่มันเกิดและหลายๆคนไม่มีโอกาสแบบผมหรอกผมพูดตรงๆจริงๆ หลายๆคนไม่มีโอกาสเหมือนผมหรอกวันก่อนผมขับรถไปผ่านไปแถวไหนจำไม่ได้แล้วเห็นมีป้ายติดอยู่ป้ายหนึ่ง รับจำนองขายฝากรู้ผลอนุมัติภายใน3วัน เฮ้ยทำไมคุณจะรับจำนองขายฝากซึ่งมีคนร้อนเงินเยอะแยะแต่ทำไมคุณต้องไปประกาศขนาดนั้นน่ะคุณไม่มีลูกค้าขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นะอย่างผมไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องไปเรียนด้วยจำนองขายฝากคืออะไรไม่จำเป็นต้องเรียนนะไปดูโฉนดดูยังไงนะวิธีการประเมินราคาหลักทรัพย์เป็นยังไงไม่ต้องดูเพราะว่าทรัพย์ทั้งหมดมันมาจากธนาคารซึ่งเขากลั่นกรองไว้ให้เราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะนี่ก็คืออีกหนึ่งธุรกิจของผมนะครับที่เราเอาเงินของพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ร่วมทำธุรกิจกับเราไว้วางใจเราให้ไปบริหารแล้วก็เอาไปปล่อยกู้นะในรูปแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นี่เล่าให้ฟังหลายคนบอกว่าคลิปนี้คือเล่าทำไม <laughs> ก็เล่าให้ฟังแค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอเล่าทำไม <laughs> ไม่พูดละนะเอาประมาณนี้แหละนะเอาเล่าให้ฟังทำไมก็รู้อยู่นะครับรู้อยู่ว่าอ่ะเอาเป็นว่าใครอยากที่จะลงทุนอสังหาแบบนี้นะครับก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะอ่ะโอเคตามนี้แล้วกันนะก็จบคลิปนี้ตามนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็เรียกว่าตอนนี้ถ้าจะลงทุนอะไรก็ระวังระวังนิดนึงนะถ้าพิจารณาความเสี่ยงค่อนข้างต้องละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่ากลัวมันจะติดมือนะแต่ติดมือก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะถ้าเราได้ราคาที่มันไม่ติดมือหรอกหรือเปล่าปะ มันติดมือแหละแต่มันติดมือไม่นานถ้าคุณได้ราคาที่มันดิสเคาน์มากพอสมควร นะครับฝากไว้ตามนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ